อแมนด้ามาแล้ว สลามกีเลย มงสามมาแน่
เป็นไงล่ะคะ
ไทยแลนด์เขามีลูกเล่นปังปุริเย
ค่ะ
สีชมพูหมานมงนะคะเป็นอย่างนี้เองนะคะมงมาแน่ แม่ปลื้มติดติดติด เปลี่ยนไปเลยค่ะ5ชุด กว่าจะถึงโน่นนะคะน่าเตรียมไปประมาณ150ชุด อันนี้คือลุคคนพร้อมมงนะคะ
total look วันนี้นะจ๊ะลุคแรกที่น่าขึ้นเทียบ
ตายแล้ว พายุมาแน่นอนพร้อมกับมงวันนี้นะคะลูกด้าของเรา ชมพูหมานมงนะคะ ถ่ายรูปไปเลยค่ะ ป้าพอลล่าต้องแบบประทับใจ วันนี้นะคะลุคก่อนออกเดินทางไม่เหมือนใครนะคะ
ใครทราบว่าจากแบรนด์อะไรนะคะก็ส่งข้อมูลมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะว่าจากแบรนด์อะไร
ปุริเยมากสวยมาก ว้าว ว้าวสวยมากเลยนะคะ
ได้ค่ะได้
ได้ค่ะที่โน้นไปค่ะอารมณ์เราค่ะ บอกค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะ เข้าสู่ท่าอากาศยาน สุวรรณภูมินะคะ
พอดีได้มงสามนะคะทุกคนได้
สวยมากค่ะตอนนี้นะคะ Amanda Obdam นะคะ เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยแล้วก็ไปสัมภาษณ์นะคะ Amanda Obdam นะคะที่โพเดียมสัมภาษณ์ข้างในค่ะเดี๋ยวยังไงก็ มาเจอกันแน่นอนค่ะ บรรยากาศที่เต็มไปด้วย โควิด-19 นะคะทุกคนก็ได้มีการสวมแมสนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
รักษาระยะห่างให้น้องด้วยนะคะ 2 เมตรนะคะ สวยมากใช่ไหมคะกดหัวใจให้หน่อย
อแมนด้าลุกลงรถ อแมนด้าบ๊ายบายนี่นะครับ
อแมนด้าแมนบายเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ข้างหลังต้องหลบหน่อยนะครับ
สิ่งที่สังเกตคือ
ข้างหลังหลบนิดนึงครับเยอะเยอะมากเลย
เพราะว่า ข้างหลังคนมันจะเยอะไปนะครับ เอาถอยหลังหน่อยตุ๊ก
รบกวนถอยหลังนิดนึงครับ
ไทยแลนด์ก็คือต้องมงแล้วค่ะ
สักครู่ครับแป๊บนึงนะครับขออีกนิดนึงครับ สักครู่นะครับ
อแมนด้าค่ะ
ขอโทษขอโทษ สักครู่นะครับขอโทษนะครับ ข้างหลังข้างหลังครับ ได้ครับได้ครับมองกลางหน่อยครับ
เรียบร้อยครับ สัมภาษณ์ไหม
แมนด้าคะขอสู้ๆหน่อยค่ะ ขอ
ไม่ได้ครับขอบ๊ายบายนิดนึงครับ
แมนด้าขอบ๊ายบายด้วยค่ะ